สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็มีเมนูมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาทำกาแฟดำหรือว่าเป็นกาแฟอเมริกาโน่นะครับคือหลายๆคนนะครับที่เพิ่งจะเริ่มดื่มกาแฟอเมริกาโน่นะครับอาจจะหาวิธีการต่างๆนานานะฮะเพื่อที่จะทำให้กาแฟอเมริกาโน่เราเนี่ยสามารถที่จะ ดื่มง่ายมากขึ้นนะครับหรือว่าใครที่ดื่มอยู่แล้วก็อาจจะต้องการรสชาติแปลกๆใหม่ๆนะครับในการดื่มกาแฟอเมริกาโน่ก็ยกตัวอย่างเช่น ใส่ผึ้งมะนาวลงไปใส่น้ำมะนาวลงไปหรือว่าผสมกับน้ำส้มหรือว่าน้ำผลไม้ต่างๆนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาทำเมนูเป็นอเมริกาโน่นะครับแต่ว่าอีกจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ว่าจะมีรสซ่าไปด้วยนะครับผมก็จะเอากาแฟดำนะครับมา ทำรวมกับสไปรท์นะฮะก็คือสไปรท์เนี่ยมันจะได้ในเรื่องของความซ่าแล้วก็ความหวานด้วยนะครับผม แล้วก็ผมจะเติมรสชาติของมะนาวลงไปด้วยนะครับมันก็จะกลายเป็นเมนู แบล็คเลม่อนสไปรท์นะครับผมก็เป็นเมนูอเมริกาโน่อีกแบบหนึ่งนะฮะที่จะทำให้เราดื่มกาแฟได้ง่ายขึ้นแต่บอกเลยครับว่าสำหรับเมนูนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับใครที่ ต้องการที่คุมเรื่องความหวานหรือว่าน้ำตาลเนาะเพราะบางคนเนี่ยดื่มกาแฟดำแบบขมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวสไปรท์เนี่ยมันจะมี น้ำตาลด้วยนะครับก็เหมาะกับคนที่ต้องการที่จะรับรสชาติของกาแฟดำหรือว่าอเมริกาโน่แบบแปลกๆใหม่ๆนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำ Black Lemon Sprite กันนะครับในแบบและสไตล์ของคนทำกินครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทางบอนกาแฟนะครับวันนี้ผมจะใช้เม็ดกาแฟของทางบอนกาแฟนะครับคาเฟ่ครีมาตัวนี้ฮะ กาแฟคั่วบดพร้อมใช้งานนะฮะเป็นตัวอาราบิก้า 100% นะครับตัวนี้จะได้รสชาติที่หอมนุ่มกลมกล่อมนะครับผม ขนาดบรรจุ 250 กรัมนะฮะตัวนี้ ส่วนใครสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนะครับสามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะครับผม โอเคครับผมส่วนผสมผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่3อย่างนะครับอย่างแรกก็จะเป็น น้ำกาแฟดำนะครับที่ผมใช้ตัวคาเฟ่ครีมาของบอนกาแฟตัวนี้นะครับ เป็นเมล็ดกาแฟคั่วบดนะครับผมเป็นแบบคั่วกลางนะฮะเป็น กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า 100% นะครับตัวนี้นะครับผมเราเปิดถุงออกมาเนี่ยก็คือเขาบดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่างที่2ก็จะเป็นผงมะนาวนะครับผมหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นแบบน้ำมะนาวคั้นสดก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้แบบสะดวกก็จะเป็นผงมะนาว 100% เนาะ และอย่างสุดท้ายก็จะเป็นน้ำสไปรท์นะฮะเป็นสไปรท์นะฮะ นี่นะครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นเม็ดกาแฟที่เขาบดมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะผงกาแฟก็จะบดประมาณนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์แล้วก็ใส่ด้ามชงเนี่ยคือสกัดน้ำกาแฟได้เลยนะครับ ก็ผมจะใช้น้ำ ผมจะใช้ผงกาแฟนะครับ ประมาณ10 กรัมนะครับเพื่อนๆด้ามชงแบบ single shot นะครับ ประมาณ10 กรัมเนาะโอเค ผมใช้กาแฟ10 กรัมนะฮะจะสกัด น้ำเอสเปรสโซ่หรือว่าน้ำกาแฟเนี่ยผมจะลากช็อตไปที่60 ml ซึ่งปกติมันจะอยู่ประมาณ 30-45 ml ใช่ไหมฮะ อันนี้สำหรับมือใหม่ในการดื่มกาแฟเนาะผมก็จะลากช็อตไปที่60 ml นะครับผม โอเคครับผมได้น้ำเอสเปรสโซ่60 ml แล้วนะครับ ต่อไปผมจะเติมผงมะนาวลงไป1ช้อนชาครับผม ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ชงผงมะนาวให้ละลายก่อนเนาะอย่างที่บอกครับว่าใครมีเป็นน้ำมะนาวคั้นสดก็ใช้ได้ครับ เพราะเมนูนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยแค่เรา เปลี่ยนจาก น้ำที่เราใส่ในอเมริกาโน่เป็นน้ำเปล่านะครับ ก็จะกลายเป็นน้ำสไปรท์นะครับผม เพื่อให้ความเข้มข้นของรสชาตินะครับวันนี้ผมใช้แก้ว16 ออนซ์นะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่แก้วที่ผมใช้ในร้านเนาะเพราะแก้วที่ใช้ในร้านเนี่ยจะเป็นแก้วขนาด20 ออนซ์นะครับ เติมน้ำแข็งลงไปประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมันไม่พอยังไงเดี๋ยวค่อยเติมไปอีกทีหนึ่งแล้วกันสไปรท์ครับเพื่อนๆก็น้ำสไปรท์ก็ผมแนะนำให้เป็นแบบ ฝาเกลียวอย่างนี้นะฮะเพราะเราใช้ไม่หมดขวดนะครับยังไงเราใช้ไปหน่อยนึงเนี่ย เราก็ต้องเหลือเก็บถ้าเป็นฝาจีบมันจะเก็บรักษาความซ่าได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับถ้าเป็นตัวฝาเกลียวแบบนี้นะครับเราปิดแล้วความซ่ามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เทน้ำสไปรท์เราลงไปเลยครับประมาณสักครึ่งขวดนะครับขวดละ15 บาทนะครับตัวนี้ ประมาณนี้ ประมาณครึ่งขวด เราได้น้ำสไปรท์ลงไปแล้วนะครับก็อันนี้จะเป็นกาแฟดำมะนาวเราครับ แล้วก็ นี่นะครับ ตัวน้ำกาแฟดำนะครับ ค่อยๆไหลลงไปรวมกับน้ำสไปรท์นะครับผมคือในแก้วนี้มันจะไม่แบ่งเป็น layer เหมือนกับ กาแฟผสมนมนะฮะ เพราะว่าจะมีสไปรท์ด้วยแล้วก็มีน้ำมะนาวด้วยนะครับทำให้ตัว layer มันไม่ได้แบ่งชั้นกันนะครับผม แล้วก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับสำหรับเมนูแบล็คเลม่อนสไปรท์นะครับผม โอเค นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว